แผนเทรดเก็งกำไร STEC ครับ แนวรับแรก8บาท80 วันนี้ปิดเขียวกับ volume 13 ล้าน volume ก็กลางๆนะ มีแนวรับครึ่งแท่งอยู่9บาท20นะครับ งั้นใช้8บาท80 เป็นแนวรับหลังพิงฝานะครับ ใช้ 2 ราคานี้เป็นจุด stop loss จุด cut ตัดขาดทุนหลุด9บาท20 หลุด8บาท80 ต้องออก วันนี้แนวต้านแรกปิด9บาท70 ถ้าพรุ่งนี้มี volume support ต่อเนื่องและที่สำคัญไม่หลุด 2 แนวรับนี้เบรก9บาท70 ได้ แนวต้านถัดไป 10บาท 10 ตังค์10บาท 70 ตังค์และ 11 บาทก่อนเส้น 200 วัน ถ้าชน 10บาท 70 กับ 11 บาทแล้วย่อ ย่อก็ไม่ควรหลุด9บาท 70 กับ 10 บาท แล้วกลับไปเบรก 10 บาท 70 ตังค์ได้ใหม่ กลับไปเบรกเส้น 200 วันได้ ผ่าน 11 บาทได้ แนวต้านถัดไป 11 บาท 20 ตังค์ 11 บาท 70 ตังค์แนว